และการประลองยุทธกำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระหว่างทีม เด๋อไข่ ปะทะ ทีม ปลาดุกโรงเจ วี สิบสาม ต้นและ วี เจ็ด ปั๊มครับ อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไร คือปลาดุกแบกโรงเจมาหรือไง
คือเพลงนี้ เอ้ย
เนี่ย
ชื่อ ชื่อ ชื่อของทีม ทีมหนูใช่ไหมคะ ก็คือมาจาก ฉายาของพวกเราในบ้านนะคะ
นี่ว่าชื่อคนอื่นเขาแปลกๆแล้วนะ มีเด็กกำพร้ามีสั้นยาวมีเด๋อไข่ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ปลาดุกโรงเจนี่มันยิ่งแปลกกว่าใครเพื่อนเลย มันมาจากไหนอ่ะปลาดุกมาจากไหนปลาดุก
ปลาดุกต้องให้พี่ต้นอะ
เชิญอธิบายครับ
เป็น คือถ้าเกิดว่าทุกคนดู เอ เอฟ เจ็ด ใช่ป่ะคะ ก็จะรู้ว่าฉายาของพี่ต้นก็คือปลาดุกมาจากอะไร
ปลาดุกชอบกินปลาดุกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะจะเจอในห้องน้ำค่ะ
อ๋อค่ะแล้วโรงเจเนี่ย
โรงเจเป็นฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้หนูค่ะ
ก็
ทำไมหนูกินเจตลอดเลยเหรอ
มัน มันเหมือน
หนูไม่ได้ทานเจค่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันเหมือนว่า เรียกว่าแบบอาหมวยลงเจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาหมวยโรงเจค่ะ
คู่นี้เนี่ยนะครับถือว่า น้องปั๊มเนี่ยเป็นตัวแม่ของนักไฟร้องเพลงเลยนะ
โอ้
แล้วก็น้องต้น วี สิบสาม ก็เช่นเดียวกันรู้สึกจะถนัดไปทางร้องมากกว่าแต่วันนี้ต้องมาเจอทั้งร้องทั้งเต้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
พอจะหนักใจบ้างไหมคะ
โอ้ไม่หนักใจเลยค่ะเชื่อพี่ต้น
ไม่หนักใจเลยนะครับโอ้โห
ชิวๆ
มั่นใจขนาดนี้เราต้องได้ดูทีเด็ดอะไรดีๆแน่นอนเลยครับครับพบกับ การ battle ระหว่างทีมเด๋อไข่และปลาดุกโรงเจ
เมื่อทีมเด๋อไข่ต้องปะทะกับทีมปลาดุกโรงเจอย่างต้นและป๋ำในเพลง Fight for You พลังเสียงและความมุ่งมั่นของปลาดุกโรงเจจะเอาชนะพลังเหนือธรรมชาติของทีมเด๋อไข่อย่างเบนและนิวได้หรือไม่ต้องติดตาม
รู้ไหม จากตัวฉันเคยเกเรไม่สนอะไร รู้ไหม ว่าทำไมฉันไม่เหมือนคนเดิมเปลี่ยนเพื่ออะไร รู้ไหมว่าฉันทำทำไมเปลี่ยนไปไม่เหมือนคนเก่า
รู้บ้างไหมใครทำให้ฉันจะทำแต่เรื่องดีๆสุขใครไม่ยากเท่าตัวเองรู้ไหมว่าสู้เพื่อใคร
Fight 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 just for you
เพราะฉันมีเธอเพราะฉันมีเธอ
Fight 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 just for you เพราะเธอมีค่าเกินใคร
Fight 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 just for you. Be a better girl for men like you. Oh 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 yeah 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 เธอคนเดียวทำให้ฉันต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่านี้สู้สู้ทำเรื่องดีๆ oh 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 yeah เธอคนเดียวที่ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่านี้สู้สู้ทำได้เพราะเธอ oh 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 yeah
รู้ไหมจากตัวฉันเคยเกเรไม่สนอะไร รู้ไหมว่ายากเย็นยังไงกับการต้องทำตัวใหม่
รู้ไหม ว่าเธอไม่เหมือนใครไม่เหมือนใครฉันเลยอยากจะสู้เพื่อมีเธอไม่ว่ายากเย็นอย่างไร
Fight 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 just for you เพราะฉันมีเธอเพราะฉันมีเธอ Fight fight just for you
เพราะว่าเธอมีค่าเกินใคร
Fight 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 just for you. Be a better girl for men like you. Oh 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 yeah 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 เธอคนเดียวทำฉันต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่านี้สู้สู้สู้ทำเรื่องดีๆ oh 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 yeah
เธอคนเดียวทำให้ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่านี้สู้สู้สู้ทำเรื่องดีๆ oh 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 yeah
จ้าจ้าจ้า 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 Yeah เธอคนเดียวทำให้ฉันต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่านี้ สู้สู้ทำเรื่องดีๆโอ้โหโอ้โอ้โอ้ yeah
เธอคนเดียวที่ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่านี้ สู้สู้สู้ทำได้เพื่อเธอโอ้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 
เธอคนเดียวทำให้ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่านี้ สู้สู้สู้ทำได้เพื่อเธอโอ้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  yeah
เธอคนเดียวที่ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่านี้ สู้สู้สู้ทำได้เพื่อเธอโอ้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  yeah
โอ้โห มีท่าทีเด็ดนะครับ ระหว่างทีมเด๋อไข่และปลาดุกโรงเจครับ เชิญคุณสุเมธก่อนครับ
คือจะบอกว่าการรบครั้งนี้มันมีการรบที่แตกต่างนะฮะอย่างหนึ่งมันมีการรบแบบมีรูปแบบก็คือปลาดุกลงเจเนี่ยก็จะมีรูปแบบมีท่าทางที่ที่ค่อนข้างจะ คาดเดาได้แต่จะบอกว่า <laughs> โอ้โหเด๋อไข่นี่จรยุทธ์ไร้ เรียกแบบไร้ไร้รูปลักษณ์ ไปเรื่อยก็เรียกว่าแต่ว่าถือว่ามีมีครีเอทีฟนะฮะมี creativity ว่าก็ สามารถทำให้มัน เอ่อออกมาสนุกสนานได้ข้อเสียก็คือ อย่าบล็อกกันเองนะฮะอย่าบล็อกกันเอง ให้ผมลกยกเลยป่ะโอเคครับ
ยกครับยก
ครับผมก็ ให้ไปเลย <laughs> ครับผม
ให้เด๋อไข่นะครับ ครับ คุณปังครับ เด๋อไข่เหมือนกันจะจะคอมเมนต์อะไรหน่อยไหมฮะ
ได้ครับ อย่างที่พี่เมธเนี้ยเลยเขาเรียกว่ากับจอมยุทธไร้กระบวนท่านะครับ แต่มันโคตรนะครับ ตอนแรกจะจะให้ปลาดุกลงเจนะครับ เพราะว่าชอบต้นต้นมีฉายาเป็นปลาดุกเหรอครับ พี่ก็เป็นปลาเหมือนกันเพื่อนๆเรียกพี่ว่าปลาไหลนะครับ
คุณโซ่ครับ
ผมอยากจะเอาสี่คนนี้มารวมกันเป็นทีมเดียวจังเลยฮะ ผมชอบเสียงร้องของปลาดุก ปลาดุกมีน้องปั๊มที่เป็นตัวนำที่เด่นมาก แต่ทีนี้ผมมาเจอโชว์ไร้รูปแบบของเด๋อไข่ มันมีความหามันมีความเป็นบีบอย ผมให้เด๋อไข่ครับ
เขาก็เป็นความชอบของ commentator นะครับส่วนตัวนะครับ เอาละครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้ง กับเด๋อไข่และปลาดุกโรงเจ เอาละครับความดุเดือดนั้นก็